สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับคอกน้องบีมคือเก่านะครับผม สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผมมื้อนี้มีอีหยังมานำเสนอพี่น้องนะครับ
มื้อนี้มีแม่สาวท้องว่างกับแม่ท้องว่างจ้า
โอ้แม่สาวท้องว่างนะครับ ผมครับ สองแม่เนาะ
จ้า
ครับเรามาเริ่มกับแม่นี้ครับ ผม เบื้องหน้าตาเป็นไงครับแม่นี่
เบิ่งเพื่อนจ้า
โอ้
ตากระแต้มจ้า
หน้าตา ตากระแต้ม
แก้มกระจ้ำจ้า
แก้มกระจ้ำนะครับ ผม
จ้า เบิ่งแข้งขาเพิ่นดูจ้า
อ่องคอแข้งขาชัดเจนดีนะครับ
จ้า
ครับผมเพิ่นสูงเท่าใดครับแม่นี่
ตัวนี้เพิ่นสูง133บวกลบจ้าตัวนี้
สูง133บวกลบเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมเป็นแม่สาวป่ะครับ
เป็นแม่สาวจ้าพร้อมผสมจ้าตัวนี้
แม่สาวพร้อมผสม
แม่นจ้า
ครับไอตรวจภายในตรวจอย่างแล้วเนาะ
แม่นจ้าตรวจภายในให้เรียบร้อยจ้า
พี่น้องเอาไปผสมได้นะครับ ผมตัวนี้นะครับมักตัวใดเอาไปใส่เลยเนาะ
จ้า จ้า
ครับผมเดี๋ยวเบิ้งถ่ายเบิ้งนั่นไปนะครับแต่ว่าลำตัวดีครับตัวยาวดีเนาะ
ลำโตดีผมมีตำหนิจ้าตัวนี้
หางก็สวย
จ้าหางบ่ดอกจ้า
หางบ่เล้าบ่ดอก
จ้า
นะครับ ผมเป็นตะเลียงนะครับ ถือว่าบ่มีตำหนิเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เลยจ้า
รับประกันตำหนิให้เลยนะครับ ผม ไอ้ราคาเปิดได้หลายปานใดครับบัดนี้
เปิดไว้55,000ต่อรองได้จ้า
55,000ต่อรองได้นะครับ ผมเดี๋ยวจูงเพิ่นย่างมาทางนี้นะครับ55,000เนาะ
หูคักจ้าตัวนี้
หูครับครับผมเบิ้งครับโอ้ยางน้ำก้นต่อยๆ ครับผม
เลี้ยงดีอยู่จ้ะ
สูง 133บวกลบเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเปิดไว้55,000ครับผม บ่มีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับพี่น้องมากะจังมาสอบถามนะครับผมหรือสิเข้ามาเบิ้งอำเภอซำสูงขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวต่อไปนะครับบัดนี้ตัวที่สองนะครับผม
จ้ะ
แม่นี่เพิ่นสูงเท่าใดครับ
ตัวนี้เพิ่นสูง135บวกลบจ้ะตัวนี้
สูง135บวกลบนะครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นนะครับ
จ้ะ ตาเพิ่นสวยจ้ะ
หน้าตาสวยครับวงเขากว้างนะครับตากระแต้ม
แก้มจำคือเก่าจ้ะ
แก้มจ้ำครับ อ่องคอมะพร้าวใหญ่นะครับ
จ้ะ
แข้งขาทุงดอกทุงเท้าชัดเจนนะครับผม
เล็บสวย
เพิ่นมีลูกมาได้ตัวครับแม่นี่
เพิ่นมีลูกมาแล้วโตสองโตนี่แหละจ้ะ
ตัวสองตัวนะครับเพิ่นว่านะครับท้ายสวยครับท้ายม้นนะครับหางสวย
กกหางจะใหญ่จ้ะ
อกหางใหญ่ครับหางสวยครับ ครับผมหางสวยเด้อพี่น้องนะครับ ไอตัวนี้ก็ตรวจคือกันเนาะ
แม่นจ้ะตรวจภายในให้เรียบร้อยจ้ะปกติบ่มีปัญหาจ้ะภายใน
ตรวจภายในเรียบร้อยครับบ่มีปัญหาครับพี่น้อง
จ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
ผู้ใดมัก ก็ต่อรองเอาเด้อตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้79,000คะแนนต่อรองได้จ้ะ
79คะแนน
จ้ะ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ79คะแนนเดี๋ยวดึงมาทั้งทีนะครับบัดนี้79คะแนนต่อรองได้นะครับ
แม่นจ้ะ
แม่แยกลูกพร้อมผสมเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม
อ่างใหญ่ดีจ้ะตัวนี้
อ่างใหญ่หนาเลือกดีนะครับ พี่น้องลำตัวยาวครับเป็นตะเลี่ยงสำหรับพี่น้องผู้ใดหาไปพัฒนาเนาะ
จ้ะ
ครับผมมักพอใดก็จังไปเซิงเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สูง135บวกลบเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเปิดไว้
79,000จ้ะต่อรองได้จ้ะ
79นะครับผมพี่น้องเปิดไว้79นะครับพี่น้องผู้ใดมักตัวใดยังโทรมาสอบถามนะครับฝากเบอร์โทรนะครับ
082จ้ะ
082ครับ
679
679
1523
1523นะครับฝากติดตามช่องน้องบีมน้ำนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า